สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ ที่แวะเวียนเข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อยู่ในสวนเช่นเคยค่ะ แต่น่าจะทำอะไรไม่ได้ เพราะว่า ก็เปียกๆแฉะๆไปหน่อยนะคะ ก็เดินเข้ามาดูนะคะ ว่าสภาพสวนเราเป็นไงบ้าง ภาพคมชัดไหมเนาะ สัญญาณดีหรือเปล่าไม่รู้วันนี้ เพราะว่าอากาศครึ้มอะค่ะ เพิ่มแสงอีกหน่อยอะ อากาศครึ้มมากๆ สวัสดีจ้าครีมมี่ ชะอมสวยใช่ไหมจ้าก็เนี่ยกำลังเริ่มจะโตแล้วที่ปลูกไว้ <laughs> ได้ฝนนะจ้าฝนตกมา ฝนตกเยอะ ฝนตกมาดีก็เลยโอเคอยู่ เดี๋ยวถ้าหมดฝนแล้วต้องรดน้ำเอาก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะรดน้ำไหวหรือเปล่า เพราะว่าดินตรงแถวนี้มันก็จะประมาณว่าดินแห้งๆ ดินลูกรัง ต้องน้ำเยอะๆ ฝนตกมันก็ดีอะโอเค ขนาดนี้นี่มันน่าจะเริ่มตัดแต่งกิ่งได้แล้วเนาะ พี่คิดว่านะ แต่น้องเขายังไม่ได้ทำหรอก <laughs> เขาจะรอให้โตกว่านี้หน่อยหรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ขึ้นผิดเวลาไปนิดมาช้าไปหน่อย พอดีไปซ่อมแซมข้างรั้วอยู่ ลูกหมาน้อยมุดเข้ามาได้ มุดเข้ามาเล่น <laughs> พอดีข้าวโพดก็เริ่มขึ้น เริ่มจะโต เดี๋ยวเขาเข้าไปเล่นในร่องข้าวโพดนี่เละเทะหมดแน่เลยอ่ะ เพราะทั้งหมดตั้งห้าตัว ถ้าเข้ามาได้ห้าตัวนี่เละหมดแน่เลย แล้วไม่รู้ทำไว้นี่จะกันเขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ อืม ครีมมี่ก็บอกว่าตัดแต่งได้แล้ว อืม พี่ก็คิดว่ามันน่าจะตัดได้แล้วอะ แต่ต้องรอดูน้องเขาจะทำหรือยัง เพราะถ้าเกิดปล่อยเอาไว้สูงขึ้นไปอีกมันก็เดี๋ยวเวลาเราตัดได้มันก็จะตัดยากเนาะถ้ามันสูงเกินไป ขอบคุณมากนะจ๊ะคิมี่ ขอบคุณสามล้านดวงใจค่ะ ไม่รู้จะไปตรงไหนก็เลยพามาชมชะอม อืม ดูที่เป็นยอดๆนี่ก็โอเคอยู่นะ น่าจะเก็บไปกินได้อยู่แล้ว <laughs> ยอดกำลังอ่อนๆเนาะ แต่เขาโดนโดนฝนมั้งใบเลยเป็นแบบนี้ หรือว่าจะมีตัวหนอนมาก็ไม่มีนะ ยอดเขายังอ่อนเนาะ ยอดอ่อนก็เลยเป็นแบบนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาเป็น